สวัสดีค่ะเจอพบน้องเปรี้ยวเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ มารับชมในส่วนของรถคันนี้นะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 นะคะ มาพร้อมตัวไฮบริดนะคะ สภาพคือสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมสีดำสีสวยๆแบบนี้นะคะ คันนี้เป็นปี 2020 ราคาเพียง 599,000 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญได้ในส่วนของไฮบริดประหยัดน้ำมันไปด้วยนะคะ เริ่มที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้ามาพร้อมดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัดด้วยไฟ daylight นะคะ ตกแต่งด้วยแสงสีฟ้านะคะ ด้านในจะเป็นโครเมียมสีฟ้านะ ซึ่งเข้ากับตัวรถมากๆนะคะ ตัวรถเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งมาดูสวยงามนะคะ ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถไปไฟตัดหมอกเพิ่มได้นะคะ คาดด้วยโครเมียมนะคะ ตัวโลโก้ ก็โตโยต้าก็อยู่ตรงกลางเลยสวยๆแบบนี้นะคะ เข้ากับตัวรถมากๆเลย มาดูในส่วนของล้อนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ยางเราจะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะ สภาพคือสวยด้านข้างนะคะ มีไฮบริดนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะ ติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันนะคะ มือจับก็เป็นโครเมียมเลยค่ะคุณลูกค้า สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมดวงไฟนะคะ ไฟเบรกไฟท้ายมองเห็นได้ชัดนะคะ คันนี้เป็นโคโรล่าอัลติสนะคะ มีไฮบริด มีเซ็นเซอร์ไหมถึง2จุดนะคะ ด้านหลัง และที่สำคัญได้ในส่วนของกล้องมองหลังด้วยนะคะ คันนี้สภาพคือสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า อยากให้ดูด้านในนะคะ ภายในนะคะ กว้างขวางมากนะคะ คันนี้ ภายในกว้างขวางมากนะคะ มาพร้อม ล้อยางอะไหล่นะคะ เครื่องมืออุปกรณ์แม่รงแม่แรงนะคะ มีมาให้ครบชุดเลยค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่ขยับการันตีเป็นของเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ การันตีไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมและที่สำคัญไมล์แท้ 100% นะคะ ไปดูห้องผู้โดยสารด้านในนะคะ คันนี้ ภายในนะคะ มาพร้อมเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยค่ะ สภาพคือสวยๆ เบาะตึงมากนะคะ ขนาดเป็นรถมือสองนะคะ สภาพเบาะคือตึงมากสวยมากนะคะ คุณลูกค้า ฝ้าเพดานไม่มีรอยราวรอยเจิมนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของ หน้าจอสัมผัสนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ระบบเกียร์ อัตโนมัตินะคะ เป็นเกียร์ถุงนะคะ แล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ลูกค้าใช้งานได้สะดวกสบายนะคะ คันนี้สวยงามมากนะคะ ในส่วนของปุ่ม push start ด้วยนะคะ คุณลูกค้าไม่แค่ หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ คันนี้สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ซื้อไม่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญได้กล้องนะคะ ด้านในด้วยนะคะ มีกล้องมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า สภาพคือสวยงามมากนะคะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยนะคะ ย้ำสเปคให้อีกสักรอบนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Hybrid นะคะ Toyota Altis นะคะ Hybrid 1.8 นะคะ คันนี้ได้ส่วนของเครื่องยนต์1,800นะคะ มาพร้อมปี 2020 ราคาเพียง 599,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมสีดำสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญลูกค้าซื้อรถกับเราไปฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะคะ รถของเราเป็นรถเกรด A เลยฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดเด็ดมากมายนะคะ จองแค่ 999 บาทเท่านั้นนะคะ จองแค่ 999 บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ สำหรับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.89%เท่านั้น และยังไม่พอเท่านั้นนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้งหรือ 20,000 กิโลนะคะ ตรวจเช็ครถนะคะมากกว่า 30 รายการเลยนะคะ และยังไม่พอเท่านั้น เรายังมีบริการตรวจรถจากบริษัททิเชอร์นะคะ มากกว่า 274 จุด และยังไม่หมดนะคะ ตรวจรถจากบริษัทคูอินสเปคชั่นมากกว่า 344 จุดนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจรถนี้สามารถโทรมาปรึกษาเอกสารเบื้องต้นก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0903247586 นะคะ ย้ำอีกครั้ง 0903247586 นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์เลยนะคะ มีบริการส่งรถทั่วประเทศไทยนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถโทรมาปรึกษาเอกสารเบื้องต้นก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าพาดูรถรุ่นไหนนะคะ รอติดตามชมได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ